ไม่อย่างนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่านางจะเล่นอะไรข้าอีก
<laughs> แม่นางน้อยไม่มีอะไรแล้ว ถึงเขาจะดุแต่ก็ใจดี
พี่ชายท่านเป็นคนดีท่านทั้งหล่อทั้งใจดี
<laughs>
นี่ข้าจับปลาให้ท่านกินนะ
อะไร
เอามา ตกอย่างเดียวช้ามากใช้แทงป่าเร็วกว่านี้เยอะเลย เฮ้ย
ทำไร
อืม
อุ้ยได้ด้วย
โอ้
โอ๊ยทำไมเจ้าถึงผอมอย่างนี้นะ ข้าจะต้อนรับแขกได้ยังไงกันไม่ได้ไม่ได้ข้าต้องการตัวใหญ่กว่านี้ไม่ต้องการเจ้าแล้ว
อ้าวเฮ้ยนี่ นี่ นี่หนูคนนี้อายุก็ยังน้อยทำไมใจร้ายเช่นนี้แทงปลาตายก็ไม่เอาเจ้าฆ่าชีวิตสัตว์แบบนี้ผิดหลักศาสนารู้ไหม
ข้าน่ะฆ่าชีวิตสัตว์ที่ไหนกันข้าทำเพื่อพวกเจ้านะ
ไม่ไม่ต้องหรอก
ไม่ต้องก็ช่างเถอะ
ฮะเจ้าทิ้งเบ็ดของข้าทำไมเนี่ย
แบะ
นี่
เอ๊ะ ทำอะไรอะปล่อยข้านะปล่อยสิ
เจ้ากลั่นแกล้งน้องฉูของข้าทิ้งเบ็ดตกปลาของเขาควรขอโทษเขารู้ไหม
ถ้าเขาคุกเข่ากราบข้าข้าจะขอโทษเขา
อันน่ะ
<laughs> เจ้านี่มันเกเรจริงๆ
โอ๊ยโอ๊ย ก็ได้ก็ได้นี่ข้าจะขอโทษเขา ขอโทษนะท่านอา
จริงใจกว่านี้หน่อยสิ
โอ๊ยข้าขอโทษเขาท่านอา เพราะข้าสุขสนไปหน่อยอ่ะท่านก็เมตตาข้าให้อภัยข้าด้วยเถอะนะข้าขอโทษเขาแล้วนะนี่รีบปล่อยมือข้าสิข้าเจ็บนะ นี่โอ๊ย พี่ตวน